ครับ ต่อนะ ทีนี้กลุ่มเป้าหมาย ก็จะมี ผู้เข้าร่วมผู้สนใจนะครับครัวเรือนตัวแทนครัวเรือน นะครับผม แล้วก็ภาคีดำเนินการหรือภาคีเสริมแรงเนี่ยอย่างเช่น บุคคลต้นแบบคนเดียวน่าจะไม่พออาจจะมีเกษตรอำเภอ นะครับ มาช่วยในเรื่องของการบรรยายเรื่องการปลูกผักปลอดสารเคมีนะครับ อันนี้เป็น แรงเสริมหนึ่งกิจกรรม นะครับในเรื่องการเกิดศูนย์เรียนรู้ ลำดับถัดไปจะมีเรื่องของ ศูนย์เรียนรู้ที่จะให้เกิดขึ้น สีแดงจะเป็นเรื่องของแรงต้าน เราจะต้องมาวิเคราะห์เรื่องของแรงต้านนะครับแรงต้านหมายถึงว่าอุปสรรคในการดำเนินการที่จะให้เกิด ศูนย์เรียนรู้นี้เพราะ เกิดไม่ได้ คิดที่ว่า ถ้ามีอุปสรรคดังกล่าวนี้ จะไม่สามารถเกิดศูนย์เรียนรู้ได้ ยกตัวอย่างเช่น อะไรเดีย ศูนย์เรียนรู้จะต้องมีพื้นที่ มีพื้นที่กลาง ไม่มีพื้นที่เพาะปลูกไม่มี พื้นที่แปลงสาธิตไม่มีพื้นที่ แปลงสาธิต นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ สิ่งที่ต้องทำนะครับ เพื่อลดแรงต้านตัวนี้ก็คือเราไม่มีพื้นที่แปลงสาธิตเราจะต้องจัดหาหรือสรรหา นะครับพื้นที่กลางนะครับในการจัด กิจกรรมนะครับจะต้องมีการประชุม วางแผน เพื่อค้นหาพื้นที่กลาง นะครับในการปลูกผัก นะครับ ทีนี้ก็กิจกรรมก็ประชุมวางแผน นะครับหรือ จัดเวทีนะครับ ระดมความคิดก็ได้ นะครับ กลุ่มเป้าหมายตัวแทนครัวเรือน คณะทำงาน ภาคี ทีนี้เราต้องการพื้นที่กลางตรงนี้เราจะต้องไปดูว่าในชุมชนของเรามีพื้นที่ ที่มีอยู่แล้วแต่ยังไม่มีการจัดสรรหรือยังไม่มีพื้นที่ หน่วยงานราชการ เช่นอบต.อาจจะมีพื้นที่กลางที่เป็นสาธารณะ หรือเกษตรมีแปลงเกษตรที่เป็นพื้นที่สาธารณะ นะครับ ก็ใส่เข้าไปเพื่อลดอุปสรรคในการจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ อันนี้ยกตัวอย่าง ของผลลัพธ์ในการเกิดศูนย์เรียนรู้นะครับ ทีนี้พอเราทำเสร็จในส่วนนี้นะครับ บันไดขั้นที่4นะครับ เราก็มาดูบันไดขั้นที่3ต่อ บันไดที่จะเกิดศูนย์เรียนรู้ เราจะต้องมีคนที่มี บุคคลต้นแบบนะครับ อันนี้ที่ผมคิดไว้บันไดขั้นที่3เราจะเกิดศูนย์เรียนรู้ได้ต้องมีคนที่ทำอะไรที่มันต้นแบบ เหมือนกันในหลายต้นแบบนะครับ ก็จะเกิดศูนย์เรียนรู้เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ เราต้องมาดูว่าแรงเสริมอะไรที่มันเกี่ยวกับบุคคลต้นแบบนี้นะครับ และปัญหาอุปสรรคที่จะทำไม่ให้เกิด ครัวเรือนต้นแบบนี้มีอะไรบ้างนะครับ ลองวิเคราะห์กันดู ก็เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเกิด เราจะให้เกิดครัวเรือนต้นแบบ เราจะต้องมีการ ให้ครัวเรือนมีความรู้ แล้วก็ต้องเกิดกลไกการดำเนินงานนะครับ กลไกที่เกิดขึ้น แรงเสริมอะไรบ้างนะครับ ที่จะทำให้เกิดความรู้ แรงเสริมอะไรบ้างที่จะทำให้เกิดกลไกการดำเนินงาน และแรงต้านหรืออุปสรรคอะไรบ้างนะครับก่อนนี้ก็วิเคราะห์คล้ายๆกับบันไดขั้นที่4นะครับ ส่วนบันไดขั้นที่1นะครับ จะทำให้เกิดได้ก็ต้องมีคณะทำงานนะครับนี้จากที่ Google Form มี1คนที่เป็นบุคคลต้นแบบแล้วนะครับ ก็ เอามาใส่ได้เลยนะครับนี่ก็สรรหาอีกครับ ลองไปดูว่าแรงเสริมอะไรบ้างที่จะทำให้เกิดคณะทำงานนะครับ และแรงต้านอะไรบ้างเช่นแรงต้านคณะทำงานเนี่ย ที่ประสบมาก็คือว่าผู้นำ ที่จะเข้ามาเป็นคณะทำงานเนี่ยส่วนมากจะไม่มีเวลา 1 2 ก็คือผู้นำจะไม่ให้ความสนใจในประเด็นนี้ นะครับ อันนี้เราก็ต้องทำ เราวิเคราะห์ดูว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ ให้ อุปสรรคดังกล่าวเนี่ยหายไปหรือลดอุปสรรคดังกล่าวนะครับ อันนี้ก็จะให้ ทีมงานของมงเตี้ยนะครับ วิเคราะห์กันดูนะครับ วิเคราะห์เสร็จยังไงก็ทักเข้ามาในไลน์กันอีกที เดี๋ยวผมก็จะ เปิดดูนะครับ โอเคครับ